เดี๋ยวเราก็จะมาหลักรถเมล์พาไปใส่ท่อไหมนะครับ เนี่ยพลหลักครับนะครับเดี๋ยวให้มันขับเล่น โอเคนะครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมในวันนี้channel KUL SUU พอผมโชว์คุณคนเดิม เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหลักรถเมล์พาไปตั้มเครื่องอ๋อไม่ใช่ตั้มเครื่องดิพาไปใส่ท่อไหมนะครับเป็นท่อใหญ่ของรถทำโลกนะครับลูเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะเออเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้เมย์ เปลี่ยนท่อกันเดี๋ยวเลยเมย์ว่าพลือมั่ง ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยว่าท่อนัดไหน ไป นี่ครับท่อ ไปลู ใหญ่ น่าดีเลย <laughs> เนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาแกะแล้วกัน แกะกันเลยไป เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลย เดี๋ยวกันนะ เทเทเท ให้เมดาเล่น <laughs> วันว่างๆอ่ะวันว่างๆอ่ะครับไม่คลิปเลยใต้เหลือหลักแกะโทเม อันที่จริงถ้าเสร็จมันก็ไม่มืดหรอกแต่ว่าผมติดลูกค้า เลยมืด ถ่ายไม่ทัน <laughs> ฮะ ห้าเจ๊ได้นะ นี่ครับ มือนึงถือไฟมือนึงถือกลองตีนก็ต้องเหยียบ <laughs> มีอันใช้ไม่ได้มันกรีด ดูสภาพนะ รถเขาไม่ล่าง เลย นี่ ไทยประดิษฐ์ครับจางไทยทำได้ไหม <laughs> เราฟังเสียงดูนะ โอ้ <laughs> เป็นไงสุดยอด ปือมั้ง <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่ท่อเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าดูเรามาอยู่ที่ถนนอันเวิ้งว้างไม่มีใคร ที่บ้านไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่ด่า
เดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่ด่า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเนี่ย พลขับของเรานะครับ เนี่ยพลขับนะครับเดี๋ยวให้มันขับเลยเดี๋ยว เน่เน่เน่หน้าตาพันเน่ ใจกล้วยโมใจกล้วยโมแซ่บตาบะ <laughs> ไม่มีสปอตเลยเดี๋ยวให้มันไปขับเลยไป สตาร์ทกับ นะ ดังรั่วแม่ด่า <laughs> ไป โนไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วโด เห็นแต่ไกล ส่วนเราอยู่ดู <laughs> โอ้โหทำแบบนี้มันเยี่ยมจริงๆแม่ด่าจริงๆ <laughs> ด่าจริงๆไม่ได้โม้เดี๋ยวเราดูนะมันมาแล้วมันมาแล้ว ดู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  อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไง ดับเครื่องก่อนดิ มันพรือ
เล่งตอนปลาย
อ๋อ รถลูกเดิมๆอ่ะอืม ใส่โถรถอะไรวะเดี๋ยววะ
เลยอยู่
ดูนะเลยใส่โถรอยยี่มาอืมเล่ลูกโถ อ๋อ รถลูกโถรถลูกอะไรวะ
โอ้หกได้หกจักห้า
ฮะ รถโฮกได้
จักห้า
เลยไม่ใช่รถเดิมหลบตอนวูบ <laughs> พอรอบปลายสุดยอดเลยเพราะว่ากำลังมาเลยไป โอเคไปกันเลยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ติดตามกับ KUL SUU ด้วยนะครับ คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับโดนแม่ด่าแล้ว <laughs> ส่วนคลิปหน้ามีอะไรชมรอติดตามชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย
We'll always weather the hardest times. So go on, get it. Yeah, you've gotta try. My family's pride.